พิมพ์ลายฮานต่างๆ พิมพ์ลายฮานของหัวข้อที่สองนะคะ จะเป็นลายฮานนำส่งเงินสมทบประกันสังคมสปสหนึ่งนะคะ เราจะเข้ามาที่ Search เมนูนะคะ เราจะเข้ามาที่ P S O C P สองนะคะ กด Enter ค่ะ จะขึ้นรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสปสนะคะ เราจะแก้เฉพาะเป็นแก้เฉพาะระบุแก้เฉพาะเดือนกับปีนะคะ เป็นศูนย์สองสองห้าห้าแปดค่ะ กดโอเคค่ะ เรากดปริ้นนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แค่นี้นี่นะคะจะขึ้นมาแล้วนะคะ มันซ่อนอยู่ <laughs> แค่นี้นะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ